ความโง่ หิวอำนาจและภาษี ความหน้าด้านและอัปรี สารพัดพวกจังไรกุ๊กกิ๊กที่มุดรูอยู่ในกะลา และเหล่าผู้คนที่เข้าข้างแม้ประชาชนจะตายห่ากันหมดประเทศ จนเรื่องชิบหายได้เกิดขึ้นบะคู พาวเวอร์แงนกำจัดรัฐบวยหัวข่วยณเมืองแงนแงนซิตี้ที่ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเงียบสงบว่าคนตายห่างหมดแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยอยู่บ้านไม่มีอะไรดู เปิดดูช่องเหี้ยอะไรก็มีแต่ข่าว fake news fake news fake พ่อไงสัตว์ แม่งเฮ้ย โอ้ยจิ๋มหล่นตะโลมุชิมุชิ
พาวเวอร์แกนช่วยพวกเราด้วยพวกเราโดนโจรปล้นธนาคารอ่ะโอ้ยมันจับหำฉัน
อะไรวะ เฮ้ย ไม่เข้าใจ
มันจับจูกูแล้ว
เชี่ยหรอวะเนี่ยอยู่นั่งตุดเปียกจิ้มแฉะได้เลยไอ้พวกสก้อยตอนนี้มีโจรปล้นธนาคารรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
แค่เรื่องโจรปล้นธนาคารนี่นะต้องออกไปอ่ะไอหัวควายนั่นโกงมาตั้งหลายปีอ่ะไอเฮียนั่นที่มึงว่านี่ใครอ่ะ ควายมั้ง
งั้นโจรช่างแม่งล่อประยุทธ์แม่งเลยไป อยู่เดี๋ยวนี้ไอ้หน้าหีสี่เหลี่ยมที่เซลล์สมองน้อยกว่าไข่แมงสาบ อะไรฮะไม่พอใจเข้ามาทำเองดิฮะนะจ๊ะมึงก็ออกไปสิไอ้เฮียแกนี่แหละประสบการณ์เยอะไม่รู้เรื่องไงฮะฮะฮะไอ้เฮียนี่โคตรหน้าด้าน
ก็เงินมันหอม
นะจ๊ะ
ไอ้บ้านั่นมันหนีไปแล้วอ่ะ
เออปล่อยเขาไปเถอะนะเขาก็ทำเพื่อประเทศมากแล้วนะฉันสงสาร
อ๋อเหรออิสลิม
หยุดเถียงกันก่อนอีพวกสักก้อยตอนนี้ต้องตามล่ามันก่อน
เมื่อกี้ฉันเห็นมันฆ่าประชาชนไปแล้วด้วยอ่ะ
มันก็แค่ fake news เท่านั้นแหละนะพวกเธออย่าคิดมากเลยนะมันไม่มีจริงๆหรอกนะจริงๆนะเชื่อฉันดิ
หุบปากไปอีสลิม
เฮ้ยเราเจอมันแล้วหยุดเดี๋ยวนี้เลยโจรเวรเอ้ยวัคซีนก็ให้ช้าปล่อยคนเข้าประเทศชิบหายกันหมดเลยเฮียกูปาไปซะแล้วเอาเงินไปเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหสลิมกลับใจฮีโร่เลยแล้ว ไอ้เฮียนั่นออกไอ้เฮียนั่นตายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะหลังจากนั้นน่ะฮะรู้เปล่า
หาผู้นำใหม่ไง
สุดท้ายก็ต้องมาหาผู้นำใหม่เห็นไหมคนเก่าก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
หุบปากเดี๋ยวนี้อีสลิม